โอเคฮะ สวัสดีครับ Trooper ทุกๆคน วันนี้ผมน้องแอนจาก Ant OTH Video Record มากันอีกแล้วครับผม ตอนนี้วันนี้มีข่าวจากศูนย์บัญชาการนะผมในอัปเดต 0.3.1 ครับผมในวันพฤหัสที่ 29 นี้นะฮะ นี่นะฮะ ก็คือเขาได้บอกกันมาว่าครับผมอัปเดต 0.3.1 จะมาในวันนี้เลยคือวันที่ผมอัดนี่แหละวันที่ 29 พฤหัส ถัดช่วงเวลา 10 โมงครับผมเกมเซิร์ฟเวอร์จะไม่สามารถเข้าเล่นได้ครับผมเพื่อจนกว่าเราจะอัปเดตตัวเกมนะฮะและทาง Federation ครับผมขอบคุณ Trooper ทุกๆคนนะผมที่กรุณามีความใส่ใจให้การ feedback ตลอดในตั้งแต่ 0.3.0 ในเฮ้ยโทษครับในการอัปเดต 0.3.0 ในตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมา มารวมถึง Patch Note ต่างๆที่เขาเคยบอกมาในส่วนนี้ครับผมเดี๋ยวส่วนนี้ผมเปิดไปให้ดูฮะว่ามีอะไรบ้าง เกี่ยวกับคลาสและ loadout มีการเปลี่ยนแปลงครับผมทางผู้พัฒนาผมกำลังเริ่มทำการเปลี่ยนแปลงข้อมูลเกี่ยวกับพวกแมลงที่ได้มีการรายงานเข้ามา จาก community ที่เกี่ยวข้องกับ เอฟเฟกของ Mutator ครับผมความยากของ Veteran และเลือดของพวกแมลง แล้วก็ตัวการใช้งาน controller ที่ใช้ไม่ค่อยได้หรืออื่นๆนะครับผม โอเค งั้นไปดูตั้งแต่ gameplay ฮะ ในส่วนของ gameplay นะครับผมตอนนี้คือเรื่องของความยาก Veteran หรือระดับ hard เนี่ยเขาบอกว่าทางโน้ตของผู้พัฒนาเขาบอกมาว่า Mutator มีผลต่อระดับความยากที่มีการ modify เลือดของแมลง และ damage ของแมลง และทำให้ apply พวกนั้นเข้าไปแบบผิดๆไปหน่อย ทำให้ระดับความยากของ Veteran นี้มันยากจนอะไรนะ จนเสีย balance รันของมันไปครับผม เสีย balance ที่เขาต้องการไปก็คือเลือดของเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาก็จริงจริงก็คือมัน correct ใหม่ก็คือ it was higher than intent ก็คือตอนเขาเติมเลือดคอยกับแมลงคือมันเลือดมันสูงกว่าที่เขาคิดไว้เยอะเลย แล้วก็การ spawn ความบ่อยของมันก็ spawn ไม่บ่อยขนาดนั้นใช่ฮะอันนี้ผมยอมรับว่าบางทีไอการ spawn บ่อยบางจังหวะหวานเจี๊ยวมันโผล่ขึ้นมาช้า มันเลยกลายเป็นว่าแบบจู่ๆมันก็มาโผล่กับทีมงานข้างหลังสุดแล้วบางทีมันแบบทีมงานข้างหน้าไม่ค่อยเจออะไรมันงงๆฮะ และในส่วนของ damage ของแมลงครับผมที่มี multiplier แล้วก็ผมซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะต่ำกว่า ที่พวกเขาคิดเอาไว้ก็คือ damage ของมันมันน้อยอะยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่นั่นเองนะฮะ ก็คือ เอาเป็นว่ามันมีการปรับตรงไอ้ตรง perk 3ตัวนี้แหละฮะก็คือเลือดของแมลงการ spawn ของแมลงแล้วก็ การทำ damage ในส่วนของระดับความยากของ Easy ครับผม damage multiplier อันนี้ถูกปรับใหม่ครับผมก็คือตอนแรกมันสูงกว่าที่พวกเขาตั้งเอาไว้ครับผมที่คิดว่าไว้ตั้งแต่แรก <laughs> คือประมาณว่าเล่นใน Easy แล้ว damage ของพวกนี้มันค่อนข้างจะสูงมากครับตอนเราโดนติดๆกัน ในส่วนต่อไปฮะของ Mutator ก็คือตัวการเปลี่ยนแปลงครับผม ในส่วนของ Ambush ครับผมก็คือเขาลดความถี่ของการ ซุ่มโจมตีลง จริงๆเราไม่ต้องลดก็ได้นะจริงๆบางทีซุ่มโจมตีเยอะๆก็ดีนะ <laughs> มันจะได้แบบสนุก challenge ดีสำหรับผมนะ ตอนนี้ผมไปเล่นมันก็แบบ challenge มากเลย <laughs> แล้วก็ส่วนของ Ambush เหมือนกันนะผม ก็คือลด ปริมาณศัตรูที่โผล่ขึ้นมาเมื่อมาโดนซุ่มโจมตีครับผม นิดนึง จริงๆเราไม่ลดก็ได้นะสำหรับผม ผมคิดว่ายังก็โอเคดี Arachnid Rush ก็คือลด ไอ้ Bug Warrior ก็คือตัวที่มันตัวขนาดกลางครับผม ผมก็คือวิ่งมาช้าลงนิดนึง ก็โอเคนะ ผมยอมรับแหละว่าไอ้ตัว Warrior มันวิ่งไวมากจนบางทีผมไม่สามารถจะทำอะไรได้เท่าไหร่ แต่ก็นะ คือมันเป็นความสนุกแบบหนึ่งนะจริงผมยอมรับ แต่ผมก็ไม่ได้เถียงหรอก ก็ถือว่าก็โอเคดี ส่วนของ Bug Pack Mutator ครับผม ผมตอนนี้จะมีการ trigger priority to mission instead S at all or at mission start อ๋อ ก็คือ Bug Pack คือมันจะมีการแบบโผล่มาเป็นแบบจุดเป็นจุดต่อจุดในส่วนของ mission แทนที่มันจะโผล่ขึ้นมาทีเดียวตั้งแต่แรกในตั้งแต่ตอนเราเริ่ม mission ฮะ แล้วก็แก้ของ Bug Pack Mutator อีกทีนึงก็คือ reduce kill requirement and per pack on must spawn on ก็คือ ลดปริมาณจำนวนต้องฆ่าครับผม ก็คือปกติแล้วตอนเราฆ่าเนี่ยใน Bug Pack Mutator อะ พอเราฆ่าศัตรูจำนวนหนึ่งมันถึงจะโผล่ขึ้นมาเพิ่ม แต่อันนี้คือเขาลดปริมาณที่เขาแบบต้องการนะผม ก็คือถ้าเราฆ่าในจำนวน ที่คือน้อยลงอ่ะ อย่างเช่นว่าตอนแรกเขาให้ฆ่าประมาณสัก10ตัวมันถึงจะ spawn เพิ่ม แต่นี่คือเราจะเหลือสัก8หรือ6ตัวก็ได้มั้งถึงเขาจะ spawn เพิ่มฮะ แล้วก็จะลดปริมาณที่มันจะ spawn เพิ่มขึ้นมาด้วย นี่เข้าใจได้ ในส่วนของ game mode ครับผม เขาบอกว่า จะเพิ่ม cooldown ของ Refinery ให้เป็น 30 วิครับผม จากตอนแรก 4 วินาทีใน game mode AAS นี่ผมเข้าใจนะ เพราะว่าคือมันกลายเป็นว่ามันทำให้ทุกคนไปรุมกันอยู่ใน Refinery เครื่องกลั่นแค่ตัวเดียวอะฮะ ใน mission <laughs> ผมรู้เลยครับว่าทุกคนไปยืนรอที่ Refinery เครื่องเดียว เพราะว่ามันแค่ 4 วิอะมันสั้นอะ อันนี้ก็คือเขาจะเปลี่ยนกลับด้านของ cooldown ของเครื่องกลั่นในโหมด ARC ก็คือที่เขาบอกมาตอนแรกว่า Refinery Cooldown Timer ก็คือตอนแรกเขาไม่ได้คิดว่าจะให้มันจะมีผลต่อโหมด ARC เลย เราเลยเปลี่ยนมันนะให้กลายเป็น timer แบบใหม่ เพื่อให้มันเหมาะสมในการอัปเดตหน้าในอนาคต อันนี้ผมเข้าใจนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันมีบางทีไอแร่มันมี2เครื่องอ่ะ แล้วกลายเป็นว่ามันไปรุมกันอยู่เครื่องเดียวอ่ะ <laughs> ซึ่งผมรู้สึกงงมากอ่ะ อีกเครื่องหนึ่งคือมันไม่มีใครวิ่งไปหาเลย เพราะว่า cooldown มันไวมากเกินไปอ่ะ อันนี้ผมก็ยอมรับแหละ มันก็โอเค Corrected the damage radius player deploy explosive to account for friendly fire resistance อ๋อโอเค ก็คือปรับรัศมีวงโคจร damage นะผมเมื่อผู้เล่นวางระเบิดอะไรใส่ เสร็จเนี้ยพอโดน friendly fire ฮะอันนี้ผมพอเข้าใจแหละ แต่อันนี้คือผมไม่แน่ใจว่าเขาปรับยังไงนะ คือปรับให้มันแบบโดน damage กันแบบพอเหมาะสมแบบกว้างขึ้นหรอ หรือว่ามันให้มันแคบลง ก็คือรับ damage กันน้อยลงหรอ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ผมรู้แค่ว่าตอนนี้ผมทดสอบกับตัวเองมันออกมาไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> สำหรับระเบิดสองลูกนะ สำหรับระเบิดแค่อะไรนะ High X Grenade ที่ว่าระยะ 4 เมตรก็ฆ่าผมตายได้อะต่างจาก นิวเคลียร์ <laughs> นิวเคลียร์นี่คือยืนห่างมากกว่า 5 เมตรนี่คือรอดแล้วฮะ แต่ก็เอาเถอะ เพราะว่า High X Grenade นี่ผมยอมรับเลยว่าถ้าไม่ยืนห่างไปถึง 5 เมตรนี่คือคุณตายฮะ โยนโดนตัวเองอะตาย ซึ่งผมงงมากตอนผมทดสอบเองนะ เอาเถอะ ต่อไปก็จะมีการปรับ Quality Life Improvement อีกนิดหนึ่งก็คือแก้บั๊กอะไรทั้งหลายแหละ ก็คือปรับภาษาที่ไม่คงที่ตอนใช้ Build Tool อันนี้ผมเคยเห็นอยู่ครั้งสองครั้ง แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเยอะตอนแรก เพราะผมพอเข้าใจว่ามันหมายถึงอะไรบางอันนะ <laughs> บางทีภาษามันเพี้ยนไปนิดนึง แต่ผมไม่ได้อัดไว้ แล้วก็อัปเดต Map Layout ครับผม เพื่อที่จะให้ใช้ class skill ใช้งานได้ตอนใช้กับ controller อ๋อ นี่แก้สับตัว controller ครับผม ถ้าใครใช้จอยพวก controller อื่นๆอ่ะ ก็คือมันทำให้แบบ layout มันใช้งานได้ง่ายขึ้นฮะ ก็คือแก้ปัญหาการใช้ ability เมื่อออกจากป้อมปืน machine gun คู่ อันนี้คือผมไม่ได้ใช้ controller ผมเลยไม่แน่ใจ แก้ปัญหาตอน refill ammo ด้วย ammo crate นะผม ขนาด reload weapon มันทำให้กลายเป็นว่าอาวุธไม่ reload อ๋อ อันนี้ผมเป็นประจำฮะ ตอนที่ผมแบบอะไรนะ เหมือน reload เสร็จปืนแล้วอะเหมือน reload เหมือนกำลังจะแบบอะไรนะ เหมือนกำลังจะชักแล้ว พอชักปุ๊บเก็บกล่องกระสุน อ้าว กระสุนในแม็กมันหลุดหายไปไหน <laughs> ผมนึกว่าแม็กผมรั่วหรือเปล่า <laughs> เลยต้องชักใหม่รอบที่สอง ก็นะฮะ โอเค แก้ปัญหาตอนที่ว่า Grenade Field Test Mutator cause player to spawn in with no grenade อ๋อ ก็คือพวกระเบิด Grenade Field Test ทั้งหลายครับผมบางทีมันทำให้ player spawn in ก็คือไม่มีระเบิด เหมือนอันนี้ผมยังไม่เคยเล่นนะ ผมเลยยังไม่แน่ใจฮะ ต่อไปนี่คือแก้ปัญหาตอนที่ว่า Pilum มี Pilum Surplus Mutator could cause player to spawn with empty secondary spot อ๋อ ก็คือบางทีไอ้ Pilum Surplus Mutator ตอนเปลี่ยนแปลงของอันเนี้ย ตอนไปหยิบมา คือมันทำให้สล็อตที่ 2 หายไปครับผมเมื่อเราตายอ่ะ พอเราตายปุ๊บ อ้าว สล็อตปืนที่ 2 ที่เราถือ Pilum อยู่หาย แล้วก็อีกอันนึงผมแก้ปัญหาตรงที่ว่า Armory Incident Mutator the could cause special spawn window equipment อ๋อก็คือ Armory Incident ที่เกี่ยวข้องกับ พวก เครื่องมืออะไรพวกเนี้ยแต่พอดีผมเองยังไม่เคยเจอนะ ผมยอมรับว่าตอนนี้คือผมเล่นได้ยังไม่ทั่วถึงจริงๆ เพราะผมยังไม่ค่อยมีเวลามาก ก็เขาจะแก้ประมาณนี้นะฮะสำหรับของอัปเดต 0.3.1 ครับผม ที่เขาจะมาในวันนี้ เดี๋ยวผมไปอ่าน patch note ให้นิดนึงก็ได้อ่ะ โอเคครับผมนี่คือจากข้อมูลของผู้พัฒนาครับผม ผมก็คือขอบคุณจาก feedback ที่เขาส่งมาครับผมจาก Mutate Sand ฮะ แต่ถ้าตอนนี้เราได้เห็นถึงความต้องการต่างๆที่มากขึ้น มากขึ้นนะผม ตอนนี้ patch note ของเราถูกเขียนไปแล้ว เพื่อจะ inform ว่าเราจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรครับผมใน Starship Trooper Extermination ครับผม ตอนนี้เราหวังว่าพอเราจะให้การแก้ไขที่ดีขึ้นอ่ะฮะ เราเบื้องต้นแล้วกันเนาะอ่านแค่เบื้องต้นพอ ตอนนี้คือเขาจะ outline ว่ามี class loadout แบบใหม่ แล้วก็สิ่งที่มัน unlock ได้มากกว่านี้ นี้ พร้อมกับอาวุธใหม่ๆด้วย เครื่องมือและ perk ไปอ่านดูก่อนก็ได้ แล้วขอบคุณอีกครั้งครับผมสำหรับการส่ง feedback ที่ดีกลับมาครับผม เราขอบคุณพวกคุณมากหวังว่าพวกคุณจะเล่นต่อไปโอเค งั้นเรามาดูกันฮะ ตอนนี้คือHunter ก็คือเขาดีไซน์โฟกัสไปที่ Death for Above ผม อันนี้ผมเข้าใจว่าคือเน้นยิงจากบนลงล่างแหละ แต่ก็ระวัง Gunner ยิงคุณร่วงก็พอละ <laughs> Gunner กับไอ Grenadier ที่ยิงดูพวกคุณ ถ้าพวกคุณไม่ระวังก็อาจจะกระเด็น <laughs> โอเค Class Identify ผมเป็น Scout ครับผมก็คือเป็นหน่วย และตะเวนนั่นแหละประมาณนี้ นี้แล้วก็ combine high agility mobility using jetpack อ่ะฮะ ก็คือใช้วิ่งวิ่งรวดเร็วแล้วก็กระโดดสูงโดยมี jetpack อือฮึ base speed perk relate to low survivability ที่อากาศแคนอน <laughs> อ๋อ ก็คือพวกก็คือ mobility ดีแต่ว่าแบบก็คือมีโอกาส survivor ได้ค่อนข้างต่ำครับบางที อือฮึ Prepare the battlefield for frontline assault allow team put forward secure location อ่ะฮะ ก็คือเตรียมพื้นที่ก็คือไปสอดส่องก่อนไปยิงคุ้มกันเปิดพื้นที่ให้ก่อน อันนี้คือที่เขาดีไซน์มาเนาะ ก็คือ specialty คือวันนี้จัดการเป้าหมายโดยเฉพาะ Tiger Gunner Grenadier ผมเข้าใจเพราะมันเป็น rifle Loadout Purpose ก็คือ High Single Target Damage ก็คือเน้นเป็นปืนจัดการ เป้าหมายดี ฮะ ถ้าผมเป็นปืนจัดการเป้าหมายจริงๆ ผมว่าพวกคุณไม่ควรลด damage ของไอ้ไรเฟิลเลยนะ เฮ้ย <laughs> ว่านะ ก็คือมีอาวุธระยะไกล อาวุธระยะไกลใช่ไงแต่มันยิงไม่แรงไงและยิงช้าด้วย เว้ยถ้ายิงแรงแต่ยิงช้าผมเข้าใจ แต่นี่คือยิงไม่แรงและยิงช้าด้วย <laughs> ก็นะฮะ โอเค Scanning Equipment นะผมที่ไว้สลับ Assist Team ที่จริงแล้วไอ้ระเบิดสแกนตอนแรกมันอยู่กับของสาย Operator ฮะ แต่ตอนนี้คือเขาเปลี่ยนมาให้อยู่ Hunter แทน แล้วก็ระเบิด Target Explosive เฉพาะอย่าง X Grenade ที่เขาเข้าใจ Unlock Gain ก็คือ Equipment Scan Grenade ใช่ฮะ อันนี้ปกติ Extended Magazine ก็ปกตินะ เพราะว่า Bastion ก็มี Hardened Ceramic Plate อันนี้เหมือนจะมีเพิ่มขึ้นมาสับสายนี้เนาะก็คือมันมี Ceramic Plate กันตอนโดนยิงได้ แล้วก็ Utility Satchel จริงๆแล้ว Utility Satchel นี่คือมันมีแค่สาย Operator สายเดียวนะแต่นี่คือเขาเพิ่มมาให้หมดเลย เขาบอกว่าจะ remove ตัว unlock ออกไปก็คือ Cluster Grenade เออ นี่คือหายไป Heavy Beacon ก็หายไปใช่ Napalm ก็หายไป Proximity Mine ก็หาย Perk Grenade Cooldown ก็หาย Synthetic Under Armor Synthetic นี่คือเอาไว้กันพวก damage ตีอ่ะ ซึ่งผมคิดว่าก็เข้าใจดีแหละว่าปกติแล้วพวกนี้ไม่ค่อยลงพื้นอ่ะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยโดนตีแหละ เออ ก็ถือว่าเขาออกแบบมาแบบนี้ก็พอเข้าใจแหละ โอเคฮะ สำหรับ Bastion ครับผมเขาออกแบบไปเป็นว่าตัวคือกำแพง <laughs> ก็คือสายแท้งนั่นแหละ โอเค ก็คือเน้น hold line ครับผม ผมมีปืนยิง stack มีปืนยิง stun ศัตรูฮะ ฮะ ก็คือเน้น suppressing fire ผมยิงกด ยิงพวกแมลงถอยไป fortify ป้องแนวป้องกันนะผม loadout ก็ให้มีแบบสามารถพอคุ้มกันตัวเองได้ครับผม ผมในการจัดการคือพวก crowd control แหละ ยิงจัดการฝูง ควบคุมฝูงชนแหละฮะ ก็คือควบคุมฝูงแมลงแหละ <laughs> ก็คือจากการโจมตีระยะกลางเข้าใจได้ เปิดแนวป้องกัน unlock ที่ได้มาก็มีเพิ่มเติมอย่าง napalm grenade เออ นี่ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันมันมี Utility Satchel นี่คือเหมือนเขาเพิ่มให้ทุกสายเลยอะผมงงมาก <laughs> แต่ก็โอเคแหละ ผมก็ถือว่าเข้าใจแหละว่าเขาอยากจะเพิ่มให้มันใช้ Utility อะไรได้มากขึ้น ซะส่วนเขาจะเอา unlock ที่ออกไปคือ Chem Grenade Chem Grenade จริงแล้วมีไว้ก็ไม่เสียหายนะ High X Grenade ผมเข้าใจว่าเขาออกไปเพื่อให้สำหรับ Hunter มี High X Grenade ไว้จัดการตัวใหญ่ได้ แล้วก็เอา Scan Beacon ออกไปซึ่ง ก็โอเค ก็ถือว่าอันนี้ไม่ใช่สาย recon อ่ะ ก็พอเข้าใจละ แล้วก็เอา Improve Grenade Cooldown ออก ก็คือปกติแล้ว Improve Grenade Cooldown จะช่วยทำให้ Cooldown Grenade เรามีใช้เวลาน้อยลงไง ส่วน Operator ครับผม เขาโฟกัสไปที่ Make Way Fortify ครับผม ก็คือเปิดท้ายสำหรับการชุบชีวิต ก็คือสาย support เหมือนสายหมอทีมแพทย์นั่นแหละฮะ คือเพื่อให้ทีมสู้ต่อไปครับผมในการระหว่างการต่อสู้ก็คือการ healing แล้วก็เติมกระสุน ก็คือติดอาวุธใกล้เข้าไปสำหรับทีมเรา เราโดยเฉพาะก็คือ Grenade Launcher ใช่เป็นสายเดียวที่มี Grenade Launcher ซึ่งผมเองก็แปลกใจนิดๆ แล้วก็มี Status Effect สำหรับ Battlefield โดยเฉพาะสำหรับพวกของวาง อันนี้เข้าใจได้ ก็คือ loadout purpose สลับก็คือ loadout ที่เขาเตรียมมาให้ก็คือเป็นสลับช่วยเหลือทีม ปืนยิงที่เป็นแบบ area of effect ครับผมก็คือยิงระเบิดเป็นแนวกว้าง ก็คือไอสายนี้คือเน้น mission survivability ครับผมก็คือเน้นความเอาตัวรอด ยิงการจู่โจมระยะใกล้แล้วก็ มีอุปกรณ์วางของครับผม ก็คือมี unlock เพิ่มเติมอย่าง Nuclear Detpack Nuclear Detpack <laughs> ที่ตอนแรกผมงงมากว่ามันมาโผล่ใน Operator ได้ไง ทั้งที่มันแบบมีใน Bastion กับ Hunter อยู่แล้วอะตอนแรก <laughs> แล้วก็มี Shock Grenade Shock Grenade คือตอนแรกมันมีแค่ Bastion สายเดียวที่มีฮะ Bot Rush Bot Rush ที่ผมงงหนักเลยเพราะเจ้าตอนแรก Bot Rush มันมีแค่ Hunter ตัวเดียวที่มีเพราะ Bot Rush เป็นสายที่ว่าอะไรนะ พอ melee ปุ๊บเราได้เลือดคืนไง melee ให้โดนก็พอ แล้วก็ Synthetic Under Armor ผมเข้าใจอันนี้คือ การโดนตีการโดนตีระยะประชิดไงกัน melee ก็คือสายพวกนี้ก็เปราะบางพอๆกันแหละ Operator กับ Hunter โอเคครับผมในส่วนต่อไปฮะ ส่วนต่อไปคือเขาเอาปืนไรเฟิลออกจากของ Operator ซึ่งผมก็แอบงงๆนิดนึงว่าถ้าเป็นสาย support เรามีปืนไกลไว้ก็ไม่เสียหายหรอก แต่ก็ ถ้าเขาคิดว่าเอานี้เป็นสายยิงไกลเดียวก็โอเค ไม่มีปัญหาฮะ Equipment อย่าง Scan Grenade ก็เอาออก เอาออกเพื่ออะไรบางทีผมเองก็งงนะ เพราะจริงๆแล้ว Scan Grenade มาใช้คู่กับ Grenade Launcher ได้ดีมากเลยผมพูดเลย Shock Beacon ก็พอเข้าใจแล้ว Shock Beacon เอาออกทำไมก็คือมันอยากให้ Fencer เอ้ยให้ Bastion โทษนะให้ Bastion มันเน้น crowd control ได้ไง เอา Thermal Charge ออกที่เข้าใจก็คือไม่ต้องไปวิ่งวางระเบิด แล้วก็เอา perk อย่าง Extended Mag กับ Power Up Build 2 ออก กลายเป็นว่า Operator สร้างของได้ช้าลง <laughs> ก็นะ โอเค เข้าใจ แล้วเขาก็ปรับ balance ใหม่นะฮะ แต่ผมต้องกลับไปดูใหม่ก่อนฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Operator มันใช้โดรนได้ถึงกี่วินาทีฮะ แล้วก็เขาเพิ่ม cooldown ability ขึ้นมา อันนี้คือผมเห็นแล้วเหมือนกัน เป็น 4 นาทีครับผม 240 วิ และในตอนนี้ครับผม Starship Troopers Extermination ตอนนี้ นี่อยู่ที่ระหว่าง Early Access ครับผม ตอนนี้ทีมเขามีเป้าหมายก็คือจะให้แบบแน่นอนว่าให้แต่ละคลาสมี identity ของตัวมันเองครับผม แล้วก็มี role ปฏิบัติของมันในแต่ละสายของมันเอง และในอนาคตในอัปเดต เดี๋ยวข้างหน้าเขาจะมีการ modify loadout ต่างๆ และการ unlock progression ต่างๆ ที่จะไปถึงเป้าหมายของเขาได้เพื่อจะดึงดูดให้มี gameplay แล้วก็มี feedback แบบกับพวกคุณที่น่าสนใจนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละฮะ ก็เหมือนทางผู้พัฒนาเขาก็พยายามกันเยอะเต็มที่แล้วล่ะจากที่ผมสังเกตดูแหละ ก็นะ โอเคเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวผมก็อาจจะดูอีกทีนึงก่อนนะว่าผมอาจจะลงคลิปอะไรได้เยอะขนาดไหนนะครับช่วงนี้พอดีว่าช่วงนี้ ผมลงสลับระหว่าง EDF 4.1 อยู่ เพราะฉะนั้นคลิป Star คลิปเอ้ยโทษละคลิป Starship Trooper นี่ผมอาจจะลงแบบเป็นแค่บางช่วงฮะพอดีผมเองพยายามทำ พวกโปรเจกต์สรุปเพิ่มเติมอะไรที่ไหนกับพวกคุณด้วยไงบางส่วนแต่ พอดีผมทำช้ากว่าที่คิดเยอะเลย มันเลยใช้เวลามากไปหน่อยฮะ เดี๋ยวผมจะพยายามเอา gameplay เท่าที่ได้แต่ละอันมาลงให้กับพวกคุณไปดูก่อนแล้วกันนะเท่าที่ผมเล่นได้ ส่วน 0.3.1 มาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเล่นและดูซิว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแค่ไหนด้วยแล้วกันเนาะ เผื่อว่ามันจะโอเคขึ้น โอเคงั้นก็สำหรับวันนี้ผมน้องแอนจาก @OTH Video Record ครับผม ขอให้ Trooper ทุกท่านโชคดีครับผม สำหรับการ briefing วันนี้ @OTH เลิกกันฮะ dismiss